ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่เข้ามาติดตามทางช่องเจี๊ยบ165 Channel ด้วยค่ะเด้อคลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนามิถุนา65ค่ะพี่น้อง
8 นะคะ
FC ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะเด้อเจี๊ยบ165 Channel ค่ะไปพิจารณาแนวทางนำกันค่ะ
ค่ะปูกราบนมัสการค่ะปู
อ้าวเจริญพรเจริญพรเป็นจังไดน้อ
สาธุสาธุค่ะ โอ้เมื่อคืนนี้วิ่ง แตกเนาะปูเนาะแม่นบ่เลขวิ่งแตก
แม่นแม่น
สำหรับ
อ่านน้อยเฮาออกไปแล้วเด้ยังเล่า
แม่น ค่ะลาว
เห็นคนเรียกร้องอยู่จนหน้าผู้เห็นอยู่ใต้คลิป
โอ้ โอ้
ก็เลยบอก ว่า บ่มีเล่าวันที่8บ่ปูครับผมเขาบ่ได้เขียน
โอ้ FC เรียกร้องเนาะปู
พระเจ้าเรียกร้องก็จะไหนนั่นน่ะ
จ้าปู
ก็เลยโทรหา
โอ
นาง้เกียบเนี่ยครับ
<laughs>
จะไหนตามความเรียกร้อง
ลาวมันเป็นวันที่
วันที่8วันที่8ก็จะว่าเล่าวันที่8บ่มีบ่ปูว่าซั่น
โอ้ลาวแนวทางลาวพัฒนานะคะ เตรียมปากกาเด้อพี่น้อง FC
เตรียมปากกาโลด
แนวทางลาว
ขึ้น ป้ายโฆษณาเลย เตรียมปากกาเลยเอาเลยเนาะ
จ้าปู
อันที่โดนเวลาที่กัน
ค่ะ
ครับเวลามันสิยาวเกินไป เอาเลขตั้งรับ เลขเคียงเลขเคียง
เลขหลัก ค่ะเลขหลักค่ะ
เลขหลักเลขเคียง0
มีศูนย์นะคะ
1
มีหนึ่ง
2
มีสอง
3
สามค่ะ
4
สี่ค่ะ
9
เก้า
จับจุดใหญ่ให้เลยนะ จับคู่ว่านี่
เดี๋ยวจับคู่นะ
จับคู่
จับคู่นี่เด็ดๆเลยนะจับคู่
จับคู่กะ1 2 3 4 5 6เลข6คู่6คู่ก็เป็นเลขโปตัวหนึ่งอ้าวจับคู่แล้วนะเตรียมตัวนะ
ค่ะ
จับคู่กะ02
02ค่ะ
04
04
32
32
93
93
เตรียมเลขเป่าไปมันเสียหาเตรียมมันไหลมาเป่า33
33เลขเป่าเนาะปูถ้าเป่าเป่า 33
เป่า แม่น
<laughs>
แล้วก็อีก30
โอ้
30อีกโกหนึ่ง
30
เลขมีตัวนี้แล้วเอาเลขวิ่งมันเลขวิ่ง วิ่ง3รอง0
เดี๋ยวนะคะ เลขวิ่งนะคะ
วิ่ง3รอง 0
วิ่งนี่หมายถึงว่ามาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะปูเนาะ
แม่น บ่จับบนจับล่างไงคือว่าบนล่างได้ไหม
พิจารณาดูนะคะพี่น้อง FC
บ่ตัด บนล่างวิ่ง3รอง0รูด3
วิ่ง3รอง 0
รอง 0คือรูด3เลย
โอ้
บาดนี้เอากลมบาดนี้กลมกลมเลขจับคู่
ไปจับคู่เมื่อกี้นี่แล้วค่ะเนาะ วงกลมค่ะ
เลขจับคู่ว่าท่านกลมว่าท่านกลม
จ้า
กลม30กลม30
30
30กลมเด่นที่สุดคือ30มันที่กวาดคว้ากันมาคือ07เมื่อคืนนี่
โอ้ย
มานี่กะ ตัวล่องกะ93กับ33
เผื่อมันเป่าเนาะปูเนาะมันมักเป่าวิ่เนาะ
บัวเล่ามันเล่ากับพาน้อยมันเอา เหยียบชูมือพวกนี้เล่ากับพาน้อยมันบอกคือใต้เฮาใต้เฮาปีนี่มันกับบ่มาเจหนึ่งดิ
โอ้อัน
เล่ากับพาน้อยเอาทั่วทิศพวกนี้
93นี่กับ33อันร่องคือเด่นกว่าปู
เป็นร่องเป็นร่อง
กลม อ๋อเป็นร่องมาเก็บ
เด่นตัวเดียวคือ30
โอ้เด่นตัวเดียวมือ30เก็บเขียนไว้ผิดตัวนี้
แมน
อันนี้รองเดี๋ยวเขียนไว้ใต้นี้ก่อนรอง
ร่องมัน เป็นร่อง
โอ้ตัวเด่นนี่คือ 30
93กับ 33
โอ้ตัวเด่นคือ30เด้อพี่น้อง FC เด้อ30 03พิจารณามึง
เอาสามตัวไปสามตัวไปมัน
3ตัวค่ะ
สามตัวเต็งโต๊ดเอาไปจัดให้
ค่ะ
230
230
430
230 430
432
432เพราะมันก็อยู่ร่วมกันนี่เนาะ
มันยกกลุ่มเอาสามเป็นพระเอกแม่งวัดมือเล่าแม่มือเอื้อนมา
โอ้เป็นพระเอก
เป็นพระเอกบ้านนี่กะ กลม
นี่
วงกลม
วงกลม
230
2
230 ตัวเด่น
2 โอ้ตัวเด่น230เด่นเด่น
สามตัวตัวเด่นตัวล่องกะ430 432ตามเกมไปนั่นละตามครูเนี่ยละตามชุดเนี่ยละ
จ้ะ
นี่ทำนี่ละ
จ้ะ
ร่างบนพิจารณาเอา
เดี๋ยวเจ็บ
ตัดให้
เดี๋ยวเจ็บจะทวนนะปูเนาะ
ง่าย ตัดให้ แตกบ่มีหมองเงียบไปเลย 30
30บ่ปู่เต็มที่
เอาเต็มที่ชั่วโมงนั้นก็ เอาให้นั่นคือการคิดว่าแตกละงวดนี้เมื่อคืนนี่เมื่อวานนี่ก็ได้วิ่งอยู่เนาะตัวหนึ่งเนาะ
วิ่งค่ะ
เนาะ
เพียงแต่อันกลับหัวซื้อเสียดายเนาะปู่เนาะโอ
มันกลับหัว
้ เดี๋ยวเจ็บจะทวนนะครับปู่
แต่ว่าวิ่งเขาอยู่
เดี๋ยวเจ็บจะทวน
มีตอนนี้นะนั่งเจี๊ยบ
แต่เดี๋ยวเจ็บจะทวนก่อนนะปู่เด้อ
ทวนตัว
เดี๋ยวทวนนะอันนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาก็คือวันที่8เด้อพี่น้อง FC เด้อ วันที่8มิถุนา เลขหลักบ่ปู่ เลขใกล้เคียงมี 0เลขตั้งหลักมี0
เลขใส่เด็กตั้งรับ
1 2 3 4 9ปูจับคู่มาให้เน้นๆนะคะเด้อ02
แม่น
04 32 93 33 03
บ่แม่น03 30
เอาว่ะ30อ๋อ 30
จะเขียนผิดเด้อจะเขียนผิดเด้อ30นี่ว่ามัน03นี่นั่งเจี๊ยบ
30จ้ะปู
30ตัวกลมไปเขียน 03 มันก็ว่าเป็นอย่างนั้นทางเทียมันออกปีนท้องแล้วมันก็สิกลับอยู่ดอกมันตัวเด่นมาตัวเด่นตัวเด็ดที่นี่
มันแหงมากออกตรงอยู่นะปูเนาะ หรือมันสิออกตัวนี้ปู <laughs> มันตัวเด่นนี่นี่
เด็ด 30 เลยว่ามันเด็ด
มันสิออกคักๆบัดนี้
เด็ด 30
โอ้อัน02อันมันไล่มา02เนาะปู02 04 32 93 33 30
30ว่ามัน03
โอเค เด่นๆก็คือ30เนาะปูเนาะ
แม่นตัวนั่นน่ะตัวเก่งเลย
สาธุค่ะวันนี้ก็วิ่ง 3 มัน
ตัวว่าผิดแต่ละมัน วันนี้มันจังสิถือวันนี้บางหนึ่งมันผิดมันถือแล้ว30
หรือว่ามันจะแตกวันที่8นี้
วันที่8นี่
เอาเด่นๆก็คือ230เนาะค่ะเนาะเลข3
แม่นแม่นเลข3ตัว
ตัว แล้วก็430
แม่น
แล้วก็432ครบนะปูเนาะ
แม่นนี่แหละพูดคอมเมนต์ไปคิดว่าอยากเบิ่งเบิ่งซะเด้อบัดนี้เด้อนั่งเจ็บตรงโลดตรงมื้อนี้โลดเบิ่งทั้งมื้อนี้ไปเลย
จ้า มึงต้องมือนี่ไปเลยนะปูยังสิบ่ลืม
ไอ้เด็ก มันจังบ่ลืม
จ้าปู จ้าสาธุสาธุค่ะปู
เบิ่งทั้งมื้อนี้ฮอดมื้ออื่นจนฮอดออกพุ่นละ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะสาธุค่ะ
มื้ออื่นก็ได้รุ่นฮานอยนำกันอีกชุดหนึ่งมื้อแลงก็รุ่นชุดวันที่7วันที่8ฮานอยเดี๋ยวตามไป
จ้าปูสาธุค่ะ รบกวนปูเท่านี้ค่ะ
ทำนี่ละเด้อเอา FC มีโชคมีลาภกันหมดทุกคนเด้อตกๆมันๆสาธุสาธุ
สาธุค่ะ ค่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปแอดจะมา สรุปให้นะคะเด้อแนวทางลาวพัฒนานะคะเลขตั้งหลัก0 1 2 3 4 9ค่ะพี่น้อย FC จับคู่กับ02 04 32 93 33 เด่นเด่นก็คือ30นะคะ เลขจับคู่ชุดสามตัว 230 430 432 ชัดไหมคะ แคปภาพนะคะ แคปภาพ แคปภาพ เป็นแนวทางลาวพัฒนาวันที่ 8 มิถุนายน 65 ด้วยค่ะเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเจี๊ยบ 165 Channel ค่ะ ติดตามแนวทางรายวันเนาะค่ะเนาะ ปู่สั่งรวยนะคะ ขอบพระคุณหลายๆ สำหรับการติดตามแล้วก็รับชมรับฟัง ขอให้พี่น้องเอฟซีเฮามีโชคมีลาภนำปู่ทุกผู้ทุกคนค่ะ เอาแคปภาพเลยค่ะเด้อ ถ่ายคลิปแล้วเนาะค่ะเนาะ แคปภาพนะคะ เด่นๆ 30 วันที่ 8 เด้อพี่น้องเอฟซีเด้อ อย่าหลงมื้อวันที่ 8 นะคะ แคปภาพเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ